EP 1832 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3591/2565 นายพอพานกับพวกผู้ร้อง นางสาวสสราผู้ร้องสอด นางทอทง ผู้คัดค้าน ผู้ร้องทั้งสอง ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้ร้องทั้งสองเป็น ผู้จัดการมรดกของนางศรีสมรผู้ตาย และให้มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้านและแก้ไขคำคัดค้าน ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ พินัยกรรมฉบับดังกล่าว เป็น โมฆะ และยกคำร้องของผู้ร้องทั้งสอง กับมีคำสั่งตั้งผู้คัดค้านเป็น ผู้จัดการมรดกของผู้ตาย ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ยกคำร้อง ของผู้ร้องทั้งสอง และยกคำคัดค้านของผู้คัดค้าน ที่ขอให้ตั้งผู้คัดค้านเป็นผู้จัดการมรดกรายนี้ ค่าฤาธรรมเนียม ทั้งสองฝ่ายให้เป็นพับ ผู้ร้องทั้งสองและผู้คัดค้านอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสอง พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ตั้งนาง ธัญชยา หรือชนัญชยาผู้คัดค้านเป็น ผู้จัดการมรดกของนางศรีสมรผู้ตาย กับให้มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ ผู้ร้องสอด ยื่นคำร้องคัดค้าน คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง ศาลชั้นต้น มีคำสั่งยกคำร้อง ผู้ร้องสอดอุทธรณ์ ผู้ร้องทั้งสองยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกา ศาลฎีกาไม่อนุญาต ศาลอุทธรณ์ภาคสอง พิพากษายกคำสั่งศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วมีคำสั่งใหม่ตามรูปคดี ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้อง ข้าราชธรรมเนียม สองศาลให้เป็นพับ ผู้ร้องสอดอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษายืน ข้าราชธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ ผู้ร้องสอดฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า เดิม คดีนี้ ผู้ร้องทั้งสองยื่นคำร้องอย่างคดีไม่มีข้อพิพาท ขอให้ศาลตั้งผู้ร้องทั้งสองเป็นผู้จัดการมรดกของ นางศรีสมรผู้ตาย โดยมีข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาคือ พินัยกรรมของนางศรีสมร ฉบับลงวันที่ 6 ธันวาคม 2557 ซึ่งพินัยกรรม มีข้อความระบุ ผู้ร้องทั้งสองเป็น ทายาทตามพินัยกรรม และให้ผู้ร้องทั้งสองร่วมกันเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย ศาลชั้นต้นมีคำสั่งประกาศตามคำร้องขอ ผู้ร้องทั้งสองโดยชอบแล้ว ต่อมาผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้านโดยมีข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาคือ สิทธิในฐานะทายาทโดยธรรม เพียงคนเดียวของนางศรีสมรผู้ตาย มีคำขอบังคับให้ศาลเพิกถอนพินัยกรรมอ้างเหตุว่า ผู้ตาย ทำพินัยกรรมจริง แต่ทำ โดยการใช้กลฉ้อฉล และสำคัญผิด ตกเป็นโมฆะ และอ้างเหตุว่า ผู้ร้องทั้งสอง มิใช่ทายาทโดยธรรมหรือ ผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกของผู้ตาย ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ในคำคัดค้านว่า รับคำคัดค้าน สำเนาให้ผู้ร้องทั้งสอง จึงให้ดำเนินคดี ต่อไป อย่างคดีมีข้อพิพาทเห็นว่า ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 188 บัญญัติว่า ในคดีที่ไม่มีข้อพิพาท ให้ใช้ข้อบังคับดังต่อไปนี้ อนุ 1 ให้เริ่มคดี โดยยื่นคำร้องขอต่อศาล อนุ 4 ถ้าบุคคลอื่นใดนอกจากคู่ความ ที่ได้ยื่นฟ้องคดีอันไม่มีข้อพิพาท ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีโดยตรงหรือโดยอ้อมให้ถือว่าบุคคลเช่นว่ามานี้เป็นคู่ความ และให้ดำเนินคดีไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยคดีอันมีข้อพิพาท ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มีบทบัญญัติเรื่องวิธีพิจารณา ในศาลชั้นต้น เกี่ยวกับคดีมีข้อพิพาทไว้ตามภาค 2 ลักษณะ 1 วิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้น มาตรา 170 ถึงมาตรา 188 ดังนี้ เมื่อคำคัดค้านของผู้คัดค้านมีคำขอบังคับเป็นประเด็นสำคัญ2ประการ ประการแรกคือ ขอให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งเพิกถอนพินัยกรรมของผู้ตาย โดยผู้คัดค้าน กล่าวอ้างข้อเท็จจริงหมายว่า พินัยกรรมตกเป็นโมฆะ ด้วยเหตุการณ์ การใช้กลฉ้อฉล และสำคัญผิด เท่ากับผู้คัดค้านโต้แย้งสิทธิ์โดยตรง ต่อทายาทตามพินัยกรรมทุกคน เพราะหากฟังได้ตามคำคัดค้านเท่ากับทายาทตามพินัยกรรม ย่อมไม่ได้รับสิทธิ์ตามที่ระบุในพินัยกรรม และกระทบ กระเทือน โดยอ้อม ตามข้ออ้างของผู้คัดค้านที่อ้างว่า มีการใช้กลฉ้อฉล และสำคัญที่ผิด คำคัดค้านของผู้คัดค้านจึงเท่ากับเป็นคำฟ้อง ต่อทายาทตามพินัยกรรมทุกคน และเป็นคำฟ้องแย้งต่อผู้ร้องทั้งสองด้วย ทั้งกรณี จะถือว่า ผู้ร้องทั้งสองเป็นตัวแทนของทายาทตามพินัยกรรมทุกคน ก็มิได้ เพราะอย่าง ไม่มีการตั้งผู้ร้องทั้งสองเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมการดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้น จึงชอบ ที่จะมีคำสั่งให้ผู้คัดค้าน นำส่งหมายเรียก พร้อมสำเนาคำคัดค้าน ต่อทายาทตามพินัยกรรมทุกคน และผู้ร้องทั้งสอง เพื่อให้การต่อสู้คดีตามบทบัญญัติใน มาตรา 172 วรรค 1 ประกอบมาตรา 57 อนุ 3 มาตรา 173 วรรค 1 และมาตรา 177 แห่ง ประมวลกฎหมายดังกล่าวข้างต้น และเมื่อพิจารณาในส่วนของคำขอบังคับประการที่ 2 ผู้คัดค้านมีคำขอให้ตั้งผู้คัดค้านเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย โดยผู้คัดค้านอ้างสิทธิ์ในฐานะเป็นทายาทโดยธรรม แต่เพียง ผู้เดียวของ เจ้ามรดกผู้ตายนั้น ตามเอกสาร ในสำนวนศาลชั้นต้นในขณะนั้นปรากฏตามเอกสารท้ายคำร้องของผู้ร้องทั้งสอง อ้างบัญชีเครือญาติผู้ตายระหว่างระบุว่านาง ศรีสมรผู้ตาย มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย3คนคือ ผู้คัดค้าน นายสอนพร ซึ่งถึงแก่ความตายก่อนเจ้ามรดกวงเล็บไม่มีทายาท และนายวัลลภ โดยระบุว่านายวัลลภ ซึ่งถึงแก่ความตายไปก่อนเจ้ามรดกมีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอีก7 คน เท่ากับว่า หากพินัยกรรมตกเป็นโมฆะดังที่ ผู้คัดค้านอ้าง ทรัพย์มรดกของผู้ตายย่อมตกเป็นสิทธิ์ของทายาทโดยธรรม ซึ่งรวมถึงทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นายวัลลภคือบุตร ทั้ง7 คน ดังกล่าวข้างต้น ซึ่งรวมถึงผู้ร้องสอดในคดีนี้ด้วย นอกจากนี้ ยังอาจมีทายาทโดยธรรมอื่นอีกที่ไม่ปรากฏ รวมถึงอาจมีผู้มีส่วนได้เสียอื่นอีกเช่น เจ้าหนี้กองมรดก ซึ่ง บุคคลเหล่านี้ ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียทั้งโดยตรง และโดยอ้อม ที่มีสิทธิ์ เข้ามาในคดีนี้ได้ เมื่อศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ดำเนินคดีอย่างคดีมีข้อพิพาทแล้ว จึงชอบ ที่จะต้องสั่งให้ผู้คัดค้านส่ง หมายนัดพร้อมสำเนาคำคัดค้านให้ทายาทโดยธรรมทุกคน ตามรายชื่อที่ปรากฏ ในขณะนั้น รวมถึง สั่งให้มีประกาศ กะสาธารณะคำคัดค้าน เพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียอื่น ที่อาจมีได้ทราบ และเข้ามา ปกป้องสิทธิ์ได้การที่ผู้คัดค้านอ้างในคำคัดค้านว่า เป็นทายาทโดยธรรมแต่เพียงผู้เดียว จึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในสำนวน และมีผลทำให้ ผู้มีส่วนได้เสียอื่น รวมถึง ผู้ร้องสอด และผู้ร้องอื่นอีกหลายคน ตามที่ปรากฏในเวลาต่อมา ไม่ทราบ ข้อโต้แย้งสิทธิ์ตามคำคัดค้าน และเป็นเงื่อนไขให้เกิดข้อพิพาทขยายตัว ทำให้การจัดการมรดกไม่อาจดำเนินการได้สำเร็จเรียบร้อย ถือว่าศาลชั้นต้น มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนี้ ในข้อที่มุ่งหมายจะยังให้การเป็นไปด้วยความยุติธรรม และเป็นกรณีเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ในเรื่องการส่งคำกู้ความ และการพิจารณาคดี อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 ประกอบ มาตรา 246 และ 252 เห็นควร ให้เพิกถอนกระบวนพิจารณา และให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ ตามกระบวนการ ดังวินิจฉัยมาข้างต้น และกรณีไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของผู้ร้องสอดเพราะไม่มีผลเปลี่ยนแปลง ผลคดี พิพากษากลับ ให้เพิกถอนกระบวนพิจารณาคดีในศาลชั้นต้น นับแต่คำสั่งรับคำคัดค้าน ให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ทั้งหมด โดยให้ดำเนินกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการประกาศสาธารณะคำคัดค้าน และการส่งคำคู่ความพร้อมหมายเรียกและหรือหมายนัดแก่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดใหม่ แล้วให้พิจารณาและพิพากษาใหม่ตามรูปคดี ยกฎีกาผู้ร้องสอด ข้าราชการธรรมเนียมทั้งสามศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 ในกรณีที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ในข้อที่มุ่งหมายจะอยากให้การเป็นไปด้วยความยุติธรรม หรือที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ในเรื่องการเขียน และการยื่นหรือการส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นๆหรือในการพิจารณาคดี การพิจารณาพยานหลักฐานหรือการบังคับคดี เมื่อศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความฝ่ายที่เสียหายเนื่องจากการที่ มิได้ปฏิบัติเช่นว่านั้นยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้อง ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้เพิกถอนการพิจารณาที่ผิดระเบียบ นั้นเสียทั้งหมดหรือบางส่วน หรือสั่งแก้ไขหรือมีคำสั่งในเรื่องนั้น อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ศาลเห็นสมควร มาตรา 27 วรรค 2 ข้อค้านเรื่องผิดระเบียบนั้น คู่ความฝ่ายที่เสียหายอาจยกขึ้นกล่าวได้ ไม่ว่าในเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา แต่ต้องไม่ช้ากว่า 8 วันนับแต่วันที่คู่ความฝ่ายนั้น ได้ทราบข้อความ หรือพฤติการอันเป็นมูลแห่งข้ออ้างนั้น แต่ทั้งนี้คู่ความฝ่ายนั้น ต้อง มิได้ดำเนินการ อันใดขึ้นใหม่ หลังจากที่ได้ทราบเรื่องผิดระเบียบแล้ว หรือต้องมิได้ให้สัตยาบันแก่การผิดระเบียบนั้นๆมาตรา 27 วรรค 3 ถ้าศาลสั่งให้เพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบใดๆอันมิใช่เรื่องที่คู่ความละเลย ไม่ดำเนินกระบวนพิจารณาเรื่องนั้นภายในระยะเวลาซึ่ง กฎหมาย หรือศาลกำหนดไว้เพียงเท่านี้ ไม่เป็นการตัดสิทธิคู่ความฝ่ายนั้นในอันที่จะดำเนินกระบวนพิจารณานั้นๆใหม่ให้ถูกต้อง ตามที่กฎหมายบังคับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 188 ในคดีที่ไม่มีข้อพิพาท ให้ใช้ข้อบังคับต่อไปนี้อนุหนึ่ง ให้เริ่มคดีโดยยื่นคำร้องขอต่อศาล อนุสอง ศาลอาจเรียกพยานมาสืบได้เอง ตามที่เห็นจำเป็น และวินิจฉัยชี้ขาดตามที่เห็นสมควรและยุติธรรม มาตรา 188 อนุ3ทางแก้แห่งคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนั้นให้ใช้ได้แต่โดยวิธียื่นอุทธรณ์หรือฎีกาเท่านั้น และให้อุทธรณ์ฎีกาได้แต่เฉพาะในสองกรณีต่อไปนี้วงเล็บกอไก่ ถ้าศาลได้ยกคำร้องขอของคู่ความฝ่ายที่เริ่มคดีเสียทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือวงเล็บขอไข่ ในเหตุที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการพิจารณา หรือพิพากษาหรือคำสั่ง มาตรา 188 อนุ 4 ถ้าบุคคลอื่นใด นอกจากคู่ความ ที่ได้ยื่นฟ้องคดีอัน ไม่มีข้อพิพาท ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีโดยทางตรงหรือโดยอ้อม ให้ถือว่าบุคคลเช่น ว่ามานี้เป็นคู่ความ และให้ดำเนินคดีไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยคดีอันมีข้อพิพาท แต่ในคดีที่ยื่นคำร้องขอต่อศาล เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้คำอนุญาต ที่ผู้แทนโดยชอบธรรมได้ปฏิเสธเสีย หรือให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถอนคืนคำอนุญาตอันได้ให้ไว้แก่ ผู้ไร้ความสามารถนั้นให้ถือว่าเป็นคดีไม่มีข้อพิพาท แม้นถึงว่า ผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้ไร้ความสามารถนั้น จะได้มาศาลและแสดง ข้อคัดค้านในการให้คำอนุญาต หรือถอนคืนคำอนุญาตเช่นว่านั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 246 เว้นแต่ที่ได้บัญญัติไว้ดังกล่าวมาข้างต้น บทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยการพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดี ในศาลชั้นต้นนั้น ให้ใช้บังคับแก่การพิจารณาหรือการชี้ขาดตัดสินคดี ในชั้นอุทธรณ์ได้โดยอนุโลม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 252 ในกรณีที่ไม่มีข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา ตามมาตรา 250 กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ให้นำบทบัญญัติในลักษณะหนึ่ง ว่าด้วยอุทธรณ์มาใช้บังคับโดยอนุโลม